สวัสดีครับ เดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับนะครับ ถนน1112ถนน12ครับเดี๋ยวอยู่เดินกลับ ตรงนี้ก็ครัวบ้านด่านโรงเรียนบ้านด่านบ้านด่านรีสอร์ทเนี่ย นะครับยูเทิร์นกลับนะฮะ โอเคครับเริ่มต้นจากอำเภอบ้านด่านบ้านด่านลานหอยฮะ นี้เราจะกลับรถไปจากอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยครับ ไปจังหวัดพิษณุโลกครับตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนนะผมให้ดูโรงเรียนก่อน นั่นนะฮะหน้าโรงเรียน โรงเรียนบ้านด่านนะครับ โอเคครับ ถนนสี่เลนครับถนนหมายเลข12ครับ อยู่หน้าตำบลบ้านด่าน ยินดีต้อนรับบ้านด่านลานหอย <laughs> ตรงนี้คลองบ้านด่านนี่คลองบ้านด่าน ขับรถไปจังหวัดนี่หลวงพ่อจงหลวงพ่อจงไปทางนี้ นี่ หลวงพ่อจงต้องเข้าวัดนี้ครับ วัด สังฆราช สังฆราช หลวงพ่อจงอยู่นะ บ้านด่านลานหอย อาจจะมืดนิดหน่อยครับมืดครึ้มๆเพราะว่ายาม 4:30 จุดตรงนี้ว่า รีวิวถนนครับ หมดแรงครับหมดแรง ใต้กี่คลิปอ่ะ ไทยไทม์บ้านนอกดาวหลวงจิต อะไร แล้วก็ช็อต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 ยูทูบ แล้วก็อะไรอีก
เรียว
เรียวเฟซบุ๊ก
ของแอดไลน์ แอดไลน์รวยกระทิงแดง
เอามา เกลือนิดนึงเกลือแค่ไหนนิดนึง ตอนนี้ก็ อีก22 กิโลครับสุโขทัยครับ เราไปพิษณุโลกครับ มาจากเส้นทางนี้มาจากจังหวัดตากนะครับ มาจากอำเภอบ้านด่านลานหอย ถนน12ฮะ12อีก200 เมตรถึงด่านตรวจบ้านด่านลานหอยซ้ายมือครับ หรือว่าเรียกว่าบ้านด่าน ควายเยอะเนาะโอ้โห นี่ฮะ รีวิวเส้นทางอัปเดตถนน ขวามือนี้เป็นอุทยานนะครับ22 กิโลครับสุโขทัย อันนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอบ้านด่านลานหอย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อีก500 เมตรครับอิ่มแซ่บคลองสานโอ้โหน่าจะเป็นแลนด์มาร์ค ร้านอาหาร
หิวเลย
เรียบร้อยเลยป่านนี้กินไหน เดี๋ยวไปกินพาไปกินนู่นเนี่ยเดี๋ยว นครหวัน
ไกลจัง
อยู่หน้าโรงเรียนครับอยู่หน้าโรงเรียนบ้านด่านครับ อิ่มแซ่บคลองสานนี่ผ่านมาแล้วครับร้านส้มตำนี่นะ วันนี้วันที่28ครับ เดือน กรกฎาคม วันเกิด ในหลวงครับในหลวงร10วันที่28ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนานครับ วันนี้กิตติก็มาทำงานส่งบ้านให้สุโขทัยครับอำเภอ บ้านด่านลานหอย เลี้ยวขวาข้างหน้านะครับเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ครับ เป็น ชื่อว่าบ้านเมืองเก่าเลี้ยวขวาครับแต่เราตรงไปนะตามถนน12ตอนนี้เปลี่ยนถนนครับ ตรงสี่แยกเมื่อกี้นะครับเป็นถนน125หันผมตัดคลิปแล้วกัน